โอม ชานติ สรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้บาบามีเป้าหมาย ให้ลูกกลายเป็นตัวของการจดจำระลึกถึง ที่เต็มไปด้วยความสุข และการบรรลุผล โดยการจดจำโชคของลูกตามเวลา เมื่อผู้เลื่อมใสศรัทธาจดจำบรรดาเหล่าเทพ อนุสรณ์ของเรา ผู้ที่มีการกระทำในสำนึกรู้ สภาวะที่บริสุทธิ์เช่นพ่อ พวกเขาจะได้รับประสบการณ์ทางจิตที่พิเศษสุด นี่ก็แสดงว่า ประสบการณ์ทางจิตในชีวิตปรามินของเรานั้นทรงพลังอย่างมาก ที่บาบาจะนำมาใช้เพื่อหล่อเลี้ยงดวงวิญญาณทั้งหลายในโลกอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งถึงปลายยุคเหล็ก เมื่อเราตระหนักรู้ถึงคุณประโยชน์ในงานรับใช้เช่นนี้ เราจะมีพลัง และให้ความใส่ใจต่อความก้าวหน้าทางจิตของตน ในขณะที่เล่นบทบาทที่พิเศษสุดตามละครในโลกเก่า จึงมีความสำเร็จในงานรับใช้อย่างต่อเนื่อง จึงทำให้สำนึกรู้ของการกระทำที่สูงส่ง ที่เราสร้างขึ้นมาในแต่ละวินาที ถูกสะสมไว้อย่างสม่ำเสมอ ในคลังสมบัติที่ไม่มีขีดจำกัดของจักรวาล เพื่องานรับใช้โลก จึงมีเพลงแห่งความภาคภูมิใจที่ร้องออกมาจากหัวใจของเราเสมอว่า ฉันได้รับทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้ว ด้วยสภาพภายในที่เปี่ยมล้นเช่นนี้ นี่คือบัญชีบุญของดวงวิญญาณที่ได้รับสถานภาพอันดับหนึ่ง เป้าหมายนี้ที่เราจะกลายเป็นเช่นที่เราเคยเป็น เป็นเช่นพ่อปรามาในวิธีการที่ง่ายดาย เพียงแค่ทำตามท่านด้วยความเข้าใจต่อไป จะกลับมาทัดเทียมกับพ่อได้ เราต้องรู้ถึงความแตกต่าง ระหว่างสัจจะและความหลอกลวง มายาคือศัตรูอยู่เบื้องหน้า เมื่อเรามีสำนึกที่เป็นร่าง มายาหรือสภาพที่หลงลืม ความมืด สำนึกที่หลอกลวงก็อยู่กับเรา เพียงเมื่อนำบาบาและปัญญาของท่านมาอยู่เบื้องหน้า จึงรู้ว่าเรากำลังถูกหลอกด้วยสิ่งใด ขณะที่ดำเนินชีวิตในโลกของมายา เราต้องใส่ใจดูแลตนเองอย่างดี เพื่อมีสำนึกรู้และสภาวะที่เป็นเช่นบาบาเสมอ อยู่ในแสงสว่าง ที่เราจะเห็นมายาอย่างชัดเจนในระยะไกล จึงปกป้องไม่ให้ติดกับดัก กับความเคยชินของสันสกาเก่า พลั้งเผลอกระทำกรรมที่เป็นบาปโดยไม่ตั้งใจ และขีดคร่อมเส้นโชคของเราเอง งานหลักของเราผู้เป็นราชาโยคี ลูกของผู้เป็นนายสูงสุด เราต้องมีอำนาจของท่าน อำนาจของปัญญาที่บริสุทธิ์ ดำเนินชีวิตท่ามกลางผู้คนในสภาวะที่บริสุทธิ์สมดุลจากภายใน จึงทำให้แต่ละขณะกระทำกรรมอย่างรู้ค่าและมีคุณประโยชน์ เปิดเผยพ่อผ่านพฤติกรรม เป็นคามาโยคี ขณะที่อยู่ในสภาวะของราชาโยคี ผู้ที่อยู่ใกล้ชิด จึงรู้สึกถึงความนิ่งจากภายใน สัมผัสได้ถึงความสงบ และรับรู้ถึงความรักในทุกสิ่งที่ทำ นี่คือผลลัพธ์ของการศึกษาทั้งหมด ที่รวมอยู่ในสองคำ อัลฟาและเบต้า พ่อและมรดก การดำเนินชีวิตของผู้ที่เป็นของพ่อ จึงไปอยู่เหนือโลกเก่า ตายจากสมุติที่เป็นร่าง สันสกาเก่า บัญชีกรรมเก่า ขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกเก่า กลายเป็นของท่าน หลอมรวมอยู่ในพลังงานเดียวกัน และกระทำกรรมตามสีมัด จึงเป็นลูกบุญธรรม ที่อยู่ในการหล่อเลี้ยงของพ่อ สร้างแต่บัญชีบุญจากสภาวะที่บริสุทธิ์ จึงเปิดเผยพ่อและประกาศสิทธิ์ในมรดกทั้งหมด ด้วยสำนึกรู้และสภาวะที่สูงส่งนี้ทำให้มั่นคงในโลกของพระเจ้า ศรัทธาอย่างแท้จริงต่อเส้นทางที่พิเศษสุดนี้ จบสิ้นทุกคำถามไม่เข้าไปสู่การขยายความ ไม่เล่นอยู่กับสิ่งใดที่ไร้สาระ ตระหนักรู้อยู่เสมอว่านี่คือกองฟางของโลกเก่า ดินแดนแห่งความทุกข์ที่กำลังจะลุกเป็นไฟ จึงมีพลังแยกแยะตัดสินและเลือก ที่จะเก็บแต่สิ่งที่มีคุณค่า เพื่อนำความก้าวหน้ามาสู่ตนเอง โอม ชานติ